ความเดิมตอนที่แล้วเตาหลอมโอสถของหลิงฮันเมื่อชาติก่อนถูกประมูลไปในราคาที่สูงลิบลิ่ว จากนั้นการประมูลก็ดำเนินการไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีดาบเล่มหนึ่งออกมา ซึ่งฉันเย่ดูสนใจยิ่งนักหลิงฮันจึงประมูลดาบเล่มนั้นมา และในที่สุดผลปีศาจเกตฟ้าก็ถูกนำขึ้นมาบนเวทีประมูล เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ
สามารถสนับสนุนช่องหรือเลี้ยงกาแฟแอดมินได้ในช่องทางการสมัครสมาชิก หรือเปย์ Super Thanks ได้นะคะ ขอบคุณครับ
ในสายตาของเหล่าผู้ฝึกยุทธจากแดนเหนือก้าวแค้นแห่งแดนลกล้างเหนือก็คือดินแดนล้าหลังที่สุดในผืนแผ่นดินนี้ถึงขนาดปรมาจารย์ขั้นเบ่งบานบุปผาตัวจริงยังไม่มีแม้แต่คนเดียวหากไม่อาศัยพลังสนับสนุนจากพลังแห่งแผ่นดินก็คงไม่สามารถฝืนมีตัวตนแข็งแกร่งเช่นนั้นได้เลยภายใต้ขั้นเบ่งบานบุปผาก็ไม่ต่างจากปุถุชนที่ไร้พลังในสายตาพวกเขาดังนั้นสำหรับคนแดนเหนือแล้วชาวแดนลกล้างย่อมเป็นเพียงพวกบ้านนอกที่หยาบกระด้างและด้อยปัญญาแต่แล้วหน้าที่ห่างไกลลับตาผู้คนแห่งนี้กับปรากฏปรมาจารย์โอสถวัย 17 ปีขึ้นมาแถมบุคคลนี้ยังสามารถสังหารเป่าชินหลานได้อีกด้วยแม้เป่าชินหลานจะไม่ใช่ยอดฝีมือลำดับต้นๆของรุ่นเยาว์แห่งแดนเหนือแต่เขาก็หาใช่บุคคลที่บ้านนอกคอกนาจากแดนลกล้างจะฆ่าได้ง่ายๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเด็กนั่นอายุ 17 ปีและยังทะลวงถึงระดับปฐพีในสายโอสถอีกต่างหากในโลกนี้ยังมีอัจฉริยะเช่นนี้อยู่จริงๆหรือฮ่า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 ที่แท้ก็ปรมาจารย์ลิงนี่เองใครคนหนึ่งหัวเราะลั่นขึ้นมาท่ามกลางฝูงชนพรุ่งนี้ข้าจะไปเข้าเฝ้าด้วยตนเองเพื่อรับคำชี้แนะจากท่านปรมาจารย์ข้าเองก็จะไปด้านหน้าเยี่ยมปรมาจารย์ลิงเสียหน่อยข้าด้วยเสียงจากเหล่าผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์แห่งแดนเหนือดังขึ้นไม่ขาดสายต่างคนต่างพูดกับตัวเองโดยไม่รีรอแม้แต่คำอนุญาตจากเจ้าตัวเมื่อของประมูลชิ้นสุดท้ายผลปีศาจเกตฟ้าได้เจ้าของแล้วผู้คนก็ทยอยออกจากศาลาอย่างเป็นธรรมชาติในโลกนี้ยังมีสมบัติมากมายมหาศาลในงานประมูลนี้ก็เพียงแค่งานธรรมดางานหนึ่งไม่มีใครจะโศกเศร้าเสียใจนักหากพลาดสิ่งที่หมายตาหลังจากหลิงฮันได้ผลปีศาจเกตฟ้าและดาบเทพเก้าห่วงฟ้าหานมาในครอบครองเขาก็จัดการเคลียร์หนี้สินด้วยผลึกต้นกำเนิดที่รวบรวมมาส่วนหนี้ที่ติดค้างหลงโย่งช้างและพรรคพวกนั้นก็ทยอยใช้คืนไปทีละน้อยในภายหลังเขายังมีสมร้อยปีและเห็ดลิ้นจือเก็บไว้อีกมากแค่ขายให้พวกกู้เฟิงห้าก็เปี่ยมด้วยเงินทองเหลือเฟือก็คงพอแล้วเริ่มแรกเขาก็รู้สึกไม่สบอารมณ์นักที่พวกนั้นคิดจะบุกมาเยี่ยมเขาโดยไม่ไถ่ถามก่อนแต่เมื่อตอนนี้พวกนั้นกลายเป็นลูกค้าแล้วแล้วก็ ท่าทีของเขาย่อมเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติตราบใดที่ยังช่วยให้เขาปลดหนี้ได้เขาย่อมยินดีเล่นด้วยตามที่หลงย่องช้างแจ้งไว้ตารับรองฐานะปรมาจารย์โอสถระดับปฐพีของเขาจะมาถึงภายในไม่กี่วันนี้และไม่นานจากนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เขาจะต้องออกเดินทางจากหุบเขาจันทาล่วงแล้วหลิงฮันโยนดาบเก้าเทพห่วงฟ้าหานให้ชานเย่โดยไม่พูดมากความจากนั้นเมื่อกลับถึงโรงเตี๊ยมเขาก็เข้าสู่หอคอยดำและเริ่มขุดโสมและเห็ดหลินจือออกมาแม้ว่าในนั้นจะยังมีสมุนไพรวิญญาณชนิดอื่นๆอยู่อีกมากแต่สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นนักหลอมโอสถโสมและเห็ดหลินจือยังคงเป็นสิ่งที่กินง่ายและให้ผลดีที่สุดกินเปล่าๆยังมีคุณค่าอาหารล้ำเลิศระดับลี้ลับเช้าวันต่อมากู้เฟิงห้ากับพรรคพวกก็พากันมาแวะเยือนจริงตามที่พูดไว้ปรมาจารย์ลิงข้าไม่คาดคิดเลยว่าท่านจะหนุ่มถึงเพียงนี้คำพูดทำนองนี้ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากปากของทุกคนที่มาจนหลิงฮันแทบจะหูด้านไปเสียแล้วจากการฟังประโยชน์เดิมซ้ำไม่รู้จบฮ่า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 หลิงฮันเจ้านี่ช่างเป็นจอมลามกเสียจริงๆมีเค้าโครงเหมือนข้าในสมัยหนุ่มๆเลยนะเสียงของกู้เฟิงห้าดังขึ้นพร้อมร่างของเขาที่พุ่งมากอดหลิงฮันอย่างสนิทสนมแต่ทันใดนั่นเองเขาก็กระซิบข้างหูหลิงฮันด้วยน้ำเสียงลับเฉพาะว่าแต่อย่าลืมล่ะเทพธิดาชื้อเป็นของข้าหากเจ้ากล้าคิดจะฉกนางแล้วก็ข้าจะเทผงคันใส่กางเกงในเจ้าให้ต้องเกาตูดไปยันเช้าเลยทีเดียว <laughs> ฮิฮิพูดจบเขาก็ปล่อยมือจากหลิงฮันสีหน้ายังเป็นมิตรยิ้มแย้มแจ่มใสราวกับพูดเรื่องฟ้าลมอากาศหลิงฮันปลายตามองเขาด้วยสายตาเหยียดหยามเล็กน้อยพลางกล่าวว่าเห็นหญิงงามคนรักสำคัญกว่าเพื่อนเลยนะเจ้านี่แหละที่เขาเรียกว่าไม่ห่วงตัวเองฟ้าดินยังจะช่วยกำจัดเจ้ากู้เฟิงห้ากล่าวอย่างไม่สะทกสะท้านเพื่อความสุขของข้าข้าคงต้องยอมเสียสละเจ้าเสียหน่อยพี่หลิงเสียงหวานใสดังขึ้นพร้อมกับร่างอันสง่างามของชือวาหลันที่ก้าวเข้ามานางยกมือประสานคำนับอย่างนอบน้อมข้ายังไม่ทันได้ชดใช้บุญคุณที่ท่านช่วยข้าในแดนลับฟ้าปีศาจเลยแท้ๆไม่คาดคิดว่าท่านจะกลายเป็นปรมาจารย์โอสถระดับปฐพีไปเสียแล้ววาหลันผู้นี้ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะมีโอกาสได้ตอบแทนท่านหรือไม่แน่นอนว่ามีแน่กู้เฟิงห้ารีบแทรกขึ้นมาอย่างหน้าด้านเขากับข้าน่ะเป็นสหายสนิทของเขาก็คือของข้าส่วนของข้าน่ะก็ยังเป็นของข้าอยู่ดีดังนั้นแค่เจ้าตกลงแต่งงานกับข้าเท่านี้ก็นับว่าชดใช้บุญคุณแทนเขาเรียบร้อยแล้วชื่อวาหลันทำเหมือนไม่ได้ยินคำพูดของกู้เฟิงห้าแม้แต่น้อยนางเพียงยิ้มอย่างงดงามอ่อนหวานต่อหลิงฮันแล้วเอ่ยอย่างนุ่มนวลว่าพี่หลิงสนใจจะเป็นแขกของนิกายดาวม่วงหรือไม่ใช่แล้วนางคือศิษย์ของนิกายดาวม่วงหากสามารถชักชวนหลิงฮันเข้าร่วมได้จริงสิ่งที่นางจะได้รับจากนิกายย่อมเกินจะประเมินค่าได้ยิ่งไปกว่านั้นนิกายดาวม่วงยอมทุ่มเทสุดกำลังเพื่อช่วยให้หลิงฮันทะยานสู่ขั้นเบ่งบานบุปผาและเมื่อรวมกับโอสถล้ำค่าที่ช่วยยืดอายุไขหลิงฮันก็สามารถยืดอายุไขได้ยาวนานได้อีก400ปีอย่างไม่ยาก400ปีหากใช้เวลาในช่วงนั้นหลิงฮันยังสามารถปรุงโอสถระดับปฐพีได้เรื่อยๆนั่นหมายถึงผู้ฝึกยุทธขั้นเบ่งบานบุปผาหน้าใหม่ของนิกายดาวม่วงจะเพิ่มขึ้นมาอีกมากเท่าตัวกล่าวได้เลยว่าปรมาจารย์โอสถระดับสูงเพียงผู้เดียวสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของนิกายทั้งนิกายได้โดยสิ้นเชิงอะแฮมอะแฮมนั่นใช่น้องหญิงฉือผู้เย็นชาแสนบริสุทธิ์หรือไม่เหตุใดยามนี้ถึงได้ใช้กลยุทธ์เย้ายวนเสียเองล่ะท่ามกลางเสียงหัวเราะแผ่วเบาโซ่ทรงบางละหงของหญิงสาวผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้นท่วงท่าการก้าวของนางแฝงไว้ด้วยเสน่ห์น่าหลงไหล ราวกับละลอกคลื่นที่เคลื่อนไหวไปทั่วเรือนร่าง นางมีรูปร่างเพรียวบางแต่นูนเบ้าเด่นชัด อกอิ่มแน่นดังผลทับทิมสุก ยั่วเย้าจินตนาการได้เตลิดไปไกล หญิงใดเล่าจะมีเรือนร่างอันทรงเสน่ห์ถึงเพียงนี้ ริมฝีปากแดงสดดังเปลวเพลิง เส้นผมดำยาวสลวยราวม่านน้ำตก พาดแนบไหล่ดังสายไหม นางคือสตรีที่งดงามเกินบรรยายอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นกายนางยังแผ่กลิ่นอายแห่งไฟปรารถนา งามราวบุปผาที่เบ่งบานสุดกำลัง เย้ายวนชวนเชิญให้ชายยื่นมือเข้าไปเด็ด แม้รู้ว่าหนามอาจทิ่มแทงจนเจ็บปวดก็ยังไม่อาจห้ามใจ หลินเฉียงฉิน ชื่อวาลันเอ่ยชื่ออีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงอ่อนเบาแต่แฝงความเยือกเย็น หญิงงามเพิงผู้นั้นคือหลินเฉียงฉินแท้จริง นางค่อยๆค่อมกายลงคารวะหลิงฮัน ช่วงศีรษะที่ก้มลงอย่างงดงาม เผยให้เห็นลำคอขาวราวหยกอ่อน แผ่วพราวดังแพรไหมบริสุทธิ์ งามจับใจจนแทบละสายตาไม่ได้ นางช่างเชี่ยวชาญในการใช้จุดเด่นของตนอย่างถึงที่สุด แม้จะไม่แสดงกิริยาหยาบโลนหรือเกินเลยใดๆ ทว่าทุกจังหวะกลับเปี่ยมเสน่ห์อย่างล้ำลึก เพียงแค่มองก็ปลุกความรู้สึกคันยุบยิบในหัวใจชาย และบังเกิดแรงปรารถนาอันยากต้านทาน ผู้น้อยหลินเฉียงฉินจากนิกายจักรพรรดิเวหาขอคารวะต่อท่านปรมาจารย์หลิง เสียงของนางชัดใสราวท่วงท่าค่อมกายอ่อนช้อย แต่นางหาได้ลุกขึ้นในทันทีไม่ขายกับจงใจรอให้หลิงฮันยื่นมือมาพยุง เพราะนางเชื่อมั่นเต็มที่ว่าไม่มีบุรุษใดหรอกที่จะทนปล่อยโอกาสเช่นนี้ให้หลุดมือได้ รอบข้างบรรดาชายหนุ่มอย่างกู้เฟิงห้า ชูเหวินถงและคนอื่นๆต่างก็ตะลึงงัน ยากนักจะกล่าวว่าใครงามกว่าระหว่างนางกับชือวาหลัน ทว่าหากพูดถึงเสน่ห์และชั้นเชิงแล้วหลินเฉิงฉินผู้นี้กลับดูเย้ายวนและเชี่ยวกาจยิ่งกว่า แน่นอนว่ายังมีบุรุษจำนวนมากที่ชอบหญิงบริสุทธิ์อ่อนหวานแบบชือวาหลัน แต่หลินเฉียงฉินในวัยเพียง 20 กับแผ่กลิ่นอายร้อนแรงของหญิงสาวผู้เย้ายวนจนมิอาจละสายตาได้ ชือวาหลันไม่อ้อมค้อมนางแค่นเสียงเบาๆพร้อมกล่าวอย่างเย็นชาหนังจิ้งจอกทว่าหลิงฮันไม่ได้ยื่นมือออกไปช่วยนางลุกขึ้นแม้แต่น้อย ในชาติก่อนเขาเคยยืนเหนือทั้งศาสตร์โอสถและยุทธ มีหญิงงามนับไม่ถ้วนที่พร้อมจะโยนตนเองเข้าสู่อ้อมแขนของเขา แม้แต่เทพธิดาแห่งแดนเทพเซียนระดับแปลงเทพยังเคยก้าวเข้ามาหาเขาด้วยตนเอง หญิงงามเช่นหลินเฉียนชิงนะหรือสำหรับเขาแล้วย่อมไร้น้ำหนักโดยสิ้นเชิง หลินเฉียงชิงถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดี จึงไม่อาจซ่อนความประหลาดใจไว้ได้ แต่หลิงฮันได้หันหลังเดินจากไปเสียแล้ว นางจึงทำได้เพียงลุกขึ้นอย่างเงียบงันแล้วลูบจมูกเบาๆด้วยความขุ่นเคืองสายตาที่เต็มไปด้วยความทะนงค่อยๆปรากฏขึ้นในแววตานาง หลิวยู่ถงและลี่ซื่อชานปลายตามองกันพางยิ้มอ่อนโยน คนอย่างหลิงฮันหาใช่บุรุษตื้นเขินที่หลงไหลในรูปโฉมไม่ การจะได้หัวใจของเขาไม่อาจอาศัยแค่ความเย้ายวน หากแต่ต้องจริงใจเท่านั้น หลินเฉียงชิงไม่ยอมพ่ายแพ้ นางรีบก้าวตามไปอย่างรวดเร็วแล้วเอ่ยขึ้นเสียงหวาน ท่านปรมาจารย์หลิงสนใจไปเยี่ยมชมนิกายจักรพรรดิเวหากับข้าบ้างหรือไม่เจ้าคะ หลิงฮันเหลือบตามองนางเล็กน้อยก่อนกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยตกลง หากเจ้าตอบตกลงเงื่อนไขข้อหนึ่งของข้า ทันใดนั้นสีหน้าของเหล่าผู้คนรอบข้างก็ต่างเผยความดูแคลนออกมาเล็กน้อย เล่นบทสูงส่งอยู่นานสุดท้ายก็เผยหางจิ้งจอกจนได้ แต่จะว่าไปไอ้จอมลามกนี่ก็เป็นถึงปรมาจารย์ระดับปฐพี อนาคตยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต หากจะคู่ควรกับหญิงงามระดับลินเชียนชินก็คงไม่เกินไปนัก ในใจของลินเชียนชินเย้ยหยันขึ้นมาในทันที ความดูแคลนในแววตาของนางยิ่งทวีขึ้นหลายส่วน ในที่สุดเจ้าก็เผยธาตุแท้ออกมาแล้วสินะเจ้าปรมาจารย์หลิงคนนี้ แต่สีหน้าของนางยังคงยิ้มแย้มอ่อนหวานดังเดิม ก่อนจะเอ่ยเสียงหวานคล้ายหยอกล้อ ไม่ทราบว่าเงื่อนไขของท่านปรมาจารย์คือสิ่งใดเจ้าคะ ช่วยข้าทำลายนิกายจันทราหนาวสิ เสียงของหลิงฮันสงบนิ่งดุจธารน้ำแข็ง แต่คำพูดนั้นกลับฟาดลงกลางใจของทุกคนราวสายฟ้าผ่ากลางวันแสกๆช่วยข้ากำจัดนิกายจันทราหนาว เมื่อคำพูดประโยคนี้หลุดออกจากปากหลิงฮัน ทั้งโรงเตี๊ยมตกสู่ความเงียบงันในทันที นิกายจันทราหนาวเป็นใครกัน แม้ว่าในแดนเหนือจะมีนิกายใหญ่น้อยมากมาย แต่หากเอ่ยถึง5สุดยอดนิกายที่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการ นิกายจันทราหนาวก็คือหนึ่งในนั้น แม้แต่นิกายจักรพรรดิเวหาหรือนิกายลมปานสวรรค์ที่ดูยิ่งใหญ่แผ่รัศมีหากวัดกันด้วยพลังแท้จริงแล้ว ก็ยังมิอาจเทียบชั้นกับนิกายจันทราหนาวได้ หากคิดจะล้มล้างนิกายจันทราหนาวซึ่งมีทั้งยอดยุทธและค่ายกลพิทักษ์นิกายขนาดมหึมา ย่อมต้องอาศัยพลังรวมกันของนิกายขนาดเดียวกันถึง10แห่ง และถึงแม้จะรวมพลังเช่นนั้นได้จริง ชัยชนะก็ยังแลกมาด้วยความเสียหายรุนแรงอย่างยากจะประเมิน แล้วนี่คือเงื่อนไขของหลิงฮัน เพื่อบุรุษผู้เป็นเพียงปรมาจารย์โอสถระดับปฐพีคนหนึ่งเท่านั้น มีใครเล่าจะกล้าทุ่มพลังระดับนั้นเพื่อเขา โฮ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  ท่านปรมาจารย์หลิงช่างพูดเล่นได้เก่งนักนะขอรับเสียงหัวเราะฝืดฝืนดังขึ้น พร้อมสีหน้าฝืนยิ้มของบรรดาผู้คนรอบข้าง เมื่อคู่ยังทำอวดเบ่งเย้ยหยันหลิงฮันกันอยู่แท้ๆ แต่ในยามนี้ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่กล้าเอ่ยวาจาล้อเล่น เพราะต่อให้บ้าแค่ไหนก็ไม่มีใครกล้าพูดเรื่องกวาดล้างนิกายจันทราหนาวออกมาตรงๆเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดจากใจจริง หรือเพียงวาจาล้อเล่นชั่วคราว หลิงฮันหาได้ใส่ใจแม้แต่น้อย ความบาดหมางระหว่างเขากับเฟิงหยานลือกันไปทั่วแคว้นวายุจนใครๆก็รู้ หากเพียงสอบถามเล็กน้อยก็จะพบต้นสายปลายเหตุ แต่สิ่งที่ไม่มีใครล่วงรู้คือความแค้นนี้มิได้เริ่มจากรุ่นพวกเขา หากแต่สืบทอดข้ามรุ่นมาจากรุ่นก่อน หากคนธรรมดาคนหนึ่งบังอาจกล่าวคำเช่นนี้ แม้นิกายจันทราหนาวไม่ลงมือด้วยตนเอง ย่อมต้องมีผู้คนมากมายแย่งกันสังหารเขา เพื่อหวังเอาใจนิกายใหญ่ แต่คนผู้นี้คือปรมาจารย์โอสถระดับปฐพี ฐานะของเขาเทียบเท่าจอมยุทธขั้นเบ่งบานบุปผาโดยแท้ ผู้คนทั่วไปที่ใดเล่าจะบังอาจล่วงเกิน แม้แต่นิกายยิ่งใหญ่อย่างจันทราหนาวเอง ยังต้องเหลียวมองสมาคมปรมาจารย์โอสถที่อยู่เบื้องหลังหลิงฮัน หากมากสุดที่ทำได้ก็คงส่งคนไปซ้อมสักหน่อย เพื่อให้เขาเข็ดหลาบไม่กล้าเอ่ยคำโอหังอีก แต่หากจะฆ่าเขาอย่างเปิดเผย แม้แต่นิกายจันทราหนาวก็ไม่กล้าทำอย่างแน่นอน แน่นอนว่าในความลับนั่นอีกเรื่องหนึ่งคำเพียงคำเดียวกับทำให้บรรดาอัจฉริยะจอมโอหังแห่งแดนเหนือเงียบสนิทดังป่าช้า หลิงฮันเพียงหันไปสอบถามเรื่องราวสถานการณ์ในแดนเหนือปัจจุบันอย่างสงบ ขณะที่จูอูจิวก็ยกตะกร้าสมและเห็ดลิ้นจือออกมาวางอีกชุดหนึ่งเหล่าผู้สูงศักดิ์เหล่านี้หาได้ขาดแคลนเงินทองไม่ แค่ดูจากการโยนผนึกต้นกำเนิดนับแสนออกมาประมูลเมื่อวันก่อน ก็เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาคือลูกค้าเป้าหมายชั้นดี แม้ว่าเหล่าอัจฉริยะเหล่านี้จะล้วนมาจากนิกายใหญ่ และเคยลิ้มรสโสมร้อยปีและเห็ดลิ้นจือมาแล้ว เมื่อได้เห็นตะกร้าใบโตที่อัดแน่นไปด้วยสมุนไพรล้ำค่าจนแน่นราวกับผักกาดจีน ก็ไม่อาจห้ามมุมปากที่กระตุกอย่างรุนแรงได้เลย เฮ้อเทียบกับปรมาจารย์หลิงแล้วพวกเรามันก็แค่กบในบ่อจริงๆ มีโสมกับเห็ดลิ้นจือร้อยปีมากขนาดนี้ ปรมาจารย์หลิงต้องเจอสวนโอสถโบราณแน่ ไม่น่าจะใช่นะ สมุนไพรทั้งหมดนี้อายุเพียงแค่100 ปีเท่านั้น จริงด้วยข้าคิดว่าน่าจะมีใครบางคนปลูกโสมและเห็ดลิ้นจือไว้จำนวนมากเมื่อ100 ปีก่อน แต่ด้วยเหตุผลใดก็ไม่ทราบ สุดท้ายนิกายหรือคนผู้นั้นอาจจะล่มสลายตายกันไปหมดทว่าสวนโอสถกลับยังอยู่ดีไม่มีใครแตะต้อง จนถูกปรมาจารย์หลิงพบเข้า ทุกคนล้วนถอนหายใจไปตามกัน นี่มันโชควาสนาโดยแท้ แต่เมื่อคิดอีกทีด้วยสถานะของปรมาจารย์โอสถระดับปฐพี ใครจะโง่พอที่จะก่อศัตรูกับหลิงฮัน เพียงเพราะโสมกับเห็ดลิ้นจือร้อยปีไม่กี่ตะกร้า หลิงฮันจึงสามารถทำเงินได้ตามอำเภอใจ โดยไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีใครคิดเล่นงานเขาสำหรับนิกายใหญ่ทั้งหลายแล้ว นี่มันก็แค่รายจ่ายเล็กๆที่แลกกับโอสถล้ำค่าในอนาคต จูอูจิวทำหน้าที่เก็บเงินแลกสมุนไพรอย่างขมักเขม้น ส่วนหลิงฮันก็นั่งสนทนาอย่างสบายใจพลางใช้โอกาสนี้สืบความเคลื่อนไหวของแดนเหนือ สิ่งที่เขาเคยอ่านเจอจากตำราล้วนเป็นข้อมูลเมื่อ10 กว่าปีก่อน หรือแม้แต่หลายสิบปีมาแล้วโครงสร้างอำนาจของแดนเหนือยังคงไม่เปลี่ยนแปลง 5 อำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดยังคงเดิมถูกขนานนามว่า 1 หุบเขาสีนิกาย ได้แก่ หุบเขาโลหิตเพลิง นิกายจันทาหนาว นิกายชินละ นิกายจักรพรรดิอสูร และนิกายจันทาครึ่งดวง หุบเขาโลหิตเพลิงเป็นเพียงกลุ่มเดียวที่มิได้เรียกตนว่านิกาย แต่กลับได้รับการยอมรับว่าเป็นขุมพลังแข็งแกร่งที่สุดในแดนเหนือ ตามคำล่ำลือภายในหุบเขาโลหิตเพลิงนั้น อาจมียอดฝีมือระดับแปลงเทพปรากฏขึ้นได้ทุกเมื่อ และหากสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง ย่อมกวาดล้างแดนเหนือทั้งหมดได้โดยไร้ผู้ต้าน แม้โลกนี้จะแบ่งออกเป็น4ภาคหนึ่งเมือง แต่การข้ามไปมาระหว่างภาคนั้นหาได้ง่ายได้ แต่ละภาคถูกขวางกั้นด้วยคูหุบเหวขนาดมหึมา ว่ากันว่าเป็นรอยแผลที่หลงเหลือจากสงครามในยุคบรรพกาล และยิ่งผู้ใดมีพลังกล้าแข็งมากเท่าใด ก็ยิ่งข้ามช่องว่างนี้ได้ยากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เองแม้แดนเหนือจะมีเพียงยอดยุทธระดับทารกวิญญาณประจำการ ก็ยังไร้ซึ่งความกังวลที่จะถูกจู่โจมจากภูมิภาคอื่น หากจะพูดถึงอัจฉริยะของรุ่นเยาว์ในแดนเหนือ ชูเหวินถงเอ่ยขึ้นพลางเผยสีหน้าชื่นชมปนริษยา ก็คงต้องเอ่ยถึงจั่วอยู่ตาแห่งหุบเขาโลหิตเพลิงเป็นอันดับหนึ่งอายุเพียง 22 ปี แต่ทะลวงถึงระดับแท่นวิญญาณแล้วในนิกายลมปราณสวรรค์เองชูเวินถงก็จัดเป็นหนึ่งในอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกันทว่าในตอนนี้เขากลับยังอยู่เพียงแค่ชั้นที่ 4 ของระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณเท่านั้น ยังห่างไกลนักจากจุดสูงสุดของระดับนี้ ไม่ต้องพูดถึงการก้าวข้ามไปสู่ระดับแท่นวิญญาณ ซึ่งเป็นก้าวที่ยากเกินทานทน ยิ่งสูงยิ่งยากจะทะลวง เมื่อผู้ฝึกยุทธยิ่งไต่ระดับสูงขึ้น การจะข้ามไปยังขั้นถัดไป ย่อมต้องแลกด้วยทางโชควาสนาและพรสวรรค์ระดับพิศวง เคยมีอัจฉริยะผู้หนึ่งบรรลุถึงขั้นเบ่งบานบุปผาได้ในวัยเพียง 32 ปี นับเป็นยอดฝีมือที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของระดับนั้น ทว่าเขากลับใช้เวลากว่า 122 ปี ที่จะทะลวงจากเบ่งบานบุปผาไปสู่ทารกวิญญาณ สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตในระดับทารกวิญญาณนั่นเอง ไม่อาจกล่าวถึงระดับแปลงเทพได้แม้แต่น้อย นับเป็นเรื่องที่ทำให้ยุทธภพทั้งแผ่นดินสะท้านสะเทือนจิตใจอย่างยิ่ง หมอนี่มันเป็นจอมลามกยิ่งกว่าข้าเสียอีกแฮะ กู้เฟิงห้าบ่นพึมพำกับตัวเองเบาๆอยู่ข้างหนึ่งจั่วอยู่ตา หลิงฮันพึมพำชื่อหนึ่งขึ้นพลางจดจำไว้ในใจอย่างเงียบงัน ยอดฝีมือแท่นวิญญาณในวัย 22 ปี นับว่าน่าตกตะลึงอย่างแท้จริง แต่สิ่งที่หลิงฮันรับรู้มาแม้แต่จักรพรรดิดาบกับเทพีหงสวรรค์ก็ยังไม่อาจเทียบเคียงในวัยเริ่มต้นเช่นนี้ เขาคาดเดาไว้ในใจ น่าจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมของยุคนี้เปลี่ยนแปลงไปทำให้การฝึกยุทธของคนรุ่นหลังง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก ยังมีปีศาจยุทธอีกผู้หนึ่งในนิกายจักรพรรดิอสูรชื่อว่าหลูหยาง เขาทะลวงสู่ระดับแท่นวิญญาณแล้วเช่นกันหลินเฉียงชิงกล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแฝงชื่นชม นิกายจักรพรรดิอสูรมีวัฒนธรรมที่เลี้ยงสัตว์อสูรไว้เคียงข้าง เมื่อมนุษย์และอสูรประสานกำลังกัน พลังก็ยิ่งเพิ่มพูนจนน่าล้ำลึกเกินคาด แต่นิกายชินละกลับไม่มีดาวรุ่งเฉิดฉายสักเท่าไหร่ ชื่อวาลันกล่าวอย่างเงียบขรึมทว่าพวกเขามีแฝดสามที่น่าจับตา แม้แต่ละคนยังอยู่แค่ชั้น9ของขั้นมหาสมุทรจิตวิญญาณ แต่หากทั้งสามรวมพลังก็สามารถสังหารยอดยุทธแท่นวิญญาณขั้นต้นได้โดยง่าย ส่วนดาวรุ่งของนิกายจันทราครึ่งดวงนั้น ชูเวินทงเอ่ยพลางหัวเราะเบาๆข้ากลับได้ยินมาว่าเป็นหญิงสาวคนหนึ่งรูปโฉมงดงามราวบุปผาปาน ถึงขนาดที่จั่วหยูตายังตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น เขาให้เจ้าสำนักตนไปสู่ขอถึงที่ แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาอย่างเย็นชา ข้าก็ได้ยินเช่นกัน ลินเชียงชิงพยักหน้า ใบหน้าแต้มรอยอิจฉาเล่นลึกในแววตา นางชื่อจูเฉียนเอออายุเพียง 22 ปี แต่กลับทะลวงสู่แท่นวิญญาณได้แล้วน่านับถือยิ่งนัก ในใจของลินเชียงชิงเต็มไปด้วยความรู้สึกเปรียบเทียบ เป็นหญิงเช่นกันแต่ยายนางถึงแซงตนเองได้ถึงเพียงนี้ ยังไม่หมดเท่านั้นความงามของนางช่างร้ายกาจจนสะเทือนลึกถึงห้วงจิตใจ ชายผู้หนึ่งกล่าวขึ้นด้วยแววตาคล้ายคนตกอยู่ในภวังค์ข้าเคยเห็นนางยกผ้าคลุมหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อจิบน้ำ เพียงแค่ได้เห็นปลายคางงามขาวดุจหยกของนางข้าก็แทบอยากตายแทนโดยสมัครใจแล้ว ผู้ที่ไม่เคยพบเห็นจูเฉียนเออมาก่อน ต่างก็พากันตะลึงในจิตใจ นางสามารถทำให้อัจฉริยะหนุ่มถึงขั้นลุ่มหลงปานนั้น เพียงปลายคางที่เผยออกมาชั่วพริบตา ก็ยังทำให้ชายคนหนึ่งหลงไหลแทบบ้า นางยังไม่ได้เผยใบหน้าแม้แต่น้อย ไม่น่าเชื่อข้าเองก็เคยได้ยินเรื่องนี้เช่นกัน ชายผู้หนึ่งกล่าวขึ้นเสียงต่ำราวกับผู้เล่าตำนานอันลี้ลับ ว่ากันว่ามีอัจฉริยะจากดินแดนกลาง เดินทางมาเข้าฝึกฝนในแดนเหนือโดยบังเอิญ และได้พบกับจูเฉียนเอ๋อเพียงหนึ่งครั้ง เขากลับคิดว่านางเป็นนางฟ้าจากสวรรค์ ถึงขนาดตามไปสู่ขอจากนิกายจันทราครึ่งดวงเลยทีเดียว เขากล่าวว่าอยากพานางกลับแผ่นดินกลางไปด้วยจากนั้นเขาก็ยิ้มกิ่มอย่างคนอยากอวด ก่อนกล่าวเฉลยเสียงดังฟังชัด อยากรู้ไหมว่าอัจฉริยะคนนั้นมาจากสำนักใด ยังไม่ทันให้ใครเดา เขาก็ประกาศออกมาทันที สำนักกระบี่สวรรค์ สำนักกระบี่สวรรค์ เมื่อถ้อยคำทั้งสามพยางค์นี้ถูกกล่าวออกมาราวกับแผ่กลิ่นอายลี้ลับบางอย่างออกมาในพริบตา เหล่าหนุ่มสาวในที่นั้นต่างนิ่งงันด้วยความเคารพ แววตาของแต่ละคนล้วนฉายแววแห่งความใฝ่ฝันไม่สิ้นสุด เมื่อเหล่าหมื่นปีก่อนต้องเผชิญกับหายนะครั้งยิ่งใหญ่ และก็คือเหล่าผู้อาวุโสของสำนักอันยิ่งใหญ่เช่นสำนักกระบี่สวรรค์ สำนักดาบเด็ดขาด และสำนักหงเมคานั่นเอง ที่ลุกขึ้นต่อสู้จนสุดกำลังจนสามารถยุติหายนะนั้นได้สำเร็จ นำพาความสงบสุขกลับมาสู่แผ่นดินตราบจนถึงยุคนี้ ยิ่งกว่านั้นภายในสำนักกระบี่สวรรค์ยังมียอดยุทธระดับทำลายสุญตาผู้อยู่เหนือผู้คนทั้งปวง นั่นไม่ใช่เพียงยอดฝีมือ แต่เป็นจิตรกรรมมีชีวิตแห่งยุทธจักรโดยแท้จริง ถ้าเป็นข้าละก็ ชายคนหนึ่งกล่าวขึ้นพร้อมสายตาเคลิบเคลิ้มแค่ได้โอกาสข้าคงรีบวิ่งลนไปหานางทันทีฮ่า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 ถ้าเจ้าตัดไอ้นั่นทิ้งแล้วผ่าหน้าใหม่ซะโอกาสเจ้าก็อาจเพิ่มขึ้นนะอีกคนแซวขึ้นอย่างไร้กาจใส่หัวไปซะคนด่าปนหัวเราะดังขึ้นทันควันบรรยากาศในที่นั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะครื้นเครงแต่ในใจของแต่ละคนกลับเต็มไปด้วยความใฝ่ฝันถึงดินแดนกระบี่อันศักดิ์สิทธิ์นั่นคือแหล่งสถิตแห่งยุทธาอมตะที่อาจให้กำเนิดนักยุทธทำลายสูญตาและเหยียบย่างสู่การเป็นเทพเจ้าได้จริงในสักวันฉับพลันเสียงใสของหลิวยู่ถงก็ดังขึ้นด้วยความใคร่รู้แล้วตกลงจูเฉินเอ๋อยอมตามเข้าไปที่แผ่นดินกลางหรือไม่ไม่บุคคลที่เป็นต้นเรื่องซุบซิบกล่าวขึ้นทันทีได้ยินมาว่าจูเฉินเอ๋อนางกตัญญูยิ่งนักเมื่อไม่กี่ปีก่อนอาจารย์ของนางประสบภาวะจิตหลุดแห่งหนทางแห่งเต๋าบ้าคลั่งไปโดยสิ้นเชิงในระหว่างการฝึกตนนางจึงได้ปฏิญาณไว้ต่อฟ้าว่าจะต้องช่วยอาจารย์ฟื้นคืนสติให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยสิ่งใดไม่ว่าใครที่สามารถรักษาอาจารย์ของนางได้นางยินดีจะมอบทุกอย่างให้ไม่ว่าจะทรัพยากรในการฝึกฝนหรือแม้แต่แต่งงานกับผู้นั้นแต่ได้ยินว่าหมอเทวะผู้หนึ่งเคยกล่าวไว้ว่าแผลจิตวิญญาณระดับนี้จะฟื้นได้ต้องอาศัยโอสถระดับสวรรค์เท่านั้นเพราะเหตุนี้เทพธิดาของพวกเราจึงไม่ได้ตามชายคนนั้นไปยังแผ่นดินกลางและสุดท้ายใครจะไปรู้ว่านางจะตกเป็นของไอ้สารเลวคนไหนในอนาคตเมื่อพูดถึงช่วงท้ายสีหน้าของชายผู้นั้นถึงกับขบเคี้ยวเคี้ยวฟันราวกับเห็นภาพเทพธิดาในดวงใจถูกรวบไปอยู่ในอ้อมอกชายอื่นหัวใจเขาบีบแน่นจนปวดร้าว ทันใดนั้นสายตาของผู้คนก็พุ่งตรงไปยังหลิงฮันพร้อมกันมองข้าอย่างนั้นทำไมหลิงฮันถามเสียงเรียบพร้อมยิ้มแบบข้าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นจริงๆนะถ้าในแดนเหนือมีใครสักคนที่มีโอกาสเป็นปรมาจารย์ระดับสวรรค์ได้ก็คงเป็นเจ้าคนเดียวเท่านั้นแหละกู้เฟิงห่าหัวเราะลั่นพร้อมแซวแบบไม่ไว้หน้าเจ้าน่ะมันจอมลามกโดยแท้ได้เป็นปรมาจารย์โอสถระดับสวรรค์ก็แค่เรื่องของเวลาเท่านั้นล่ะนะพอถึงตอนนั้นเจ้าก็จะได้อุ้มเทพธิดากลับเรือนฮ่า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 พูดจริงเถอะถึงตอนนั้นข้าขอสักชิ้นได้ไหมกางเกงในของเทพธิดาจูผู้นั้นขอสักตัวยังดี ยังไม่ทันให้หลิงฮันอ้าปากพูดกู้เฟิงห้าก็ถูกชายหนุ่ม10 กว่าคนที่คลั่งไคล้เทพธิดาจูรุมสกรรมเสียจนไม่เหลือเค้าโครงมนุษย์ก็แง่แหละนั่นมันเทพธิดาจูเชียวนะหลิวยู่ถงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหึงหวงปนริษยาอย่างชัดเจนเฮ้อลี่ซื่อฉานก็ไม่ต่างกันนะแค่นึกภาพเทพธิดาผู้เลื่องชื่อมาเกี่ยวข้องกับหลิงฮันก็ทำให้หัวใจขุ่นมัวขึ้นมาทันทีมีเพียงฮูนิวเท่านั้นที่ไม่สนใจแม้แต่น้อยในหัวของนางคิดเพียงว่าหลิงฮันเป็นของนิวพวกสาวตัวโตพวกนั้นก็แค่พวกโง่เท่านั้นหลิงฮันเพียงยิ้มบางเบาๆอย่างสงบนิ่งในชีวิตก่อนของเขางามระดับใดเล่าเขายังไม่เคยเห็นแม้แต่เทพธิดาหงสวรรค์ผู้ได้รับยกย่องว่างามที่สุดในประวัติศาสตร์เขายังเฉยชาได้เพียงแต่ว่าเมื่อนางขอให้เขาหลอมโอสถให้เขาจึงแลกกับชื่อจริงของนางเพียงอย่างเดียวใครจะรู้ว่านางกับทำท่าเหมือนถูกลอบสังหารขอแค่ชื่อนางกับทำราวกับถูกล่วงเกินลึกสุดใจ แต่หลังจากนั้นกลับมาหาเขาบ่อยขึ้น ไม่พูดไม่จาแค่หยิบโอสถไปจากเขาราวกับเป็นเจ้านาย ส่วนเขาถ้าคิดจะขัดขืนก็เตรียมตัวถูกซ้อมแบบไร้ทางสู้ได้เลย ความจริงที่หลิงฮันมุ่งมั่นอยากทะลวงสู่ระดับทำลายสุนตา ก็เพราะเบื่อเต็มทนกับการถูกเทพธิดาหงสวรรค์กลั่นแกล้ง อยากจะเป็นฝ่ายปกครองบ้างก็เท่านั้น แต่ผลที่ได้คืออะไรหรือ ยังไม่ทันได้ทำสำเร็จดี เขาก็ถูกหอคอยดำทำลายร่างกายเสียก่อน แทบไม่มีโอกาสขัดขืนเลยสักนิด หากเทพธิดาหงสวรรค์สามารถก้าวสู่ขอบเขตเทพได้จริง หลิงฮันคิดในใจอย่างเลื่อนลอย นางคงงามถึงขั้นทำให้ผู้คนเสียสติได้กระมัง ความคิดถึงถมเข้ามาในใจเขาโดยไม่รู้ตัว ทั้งเทพธิดาหงสวรรค์จักรพรรดิดาบและจักรพรรดิดาบตะวันลอน บุคคลเหล่านั้นในยุคอดีต พวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือทั้งหมดก้าวเข้าสู่แดนเทพไปแล้ว ตามหลักแล้วหากแม้แต่เจียงเฟยเย่ยังก้าวสู่แดนเทพได้ บุคคลเหล่านั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาเช่นกัน เฮ้อคิดอะไรจนเหม่อลอยเชียวนะ เสียงหึงหวงของหลิวยู่ถงดังแทรกขึ้นข้างหู พร้อมกับนิ้วเรียวที่บีบเอวของหลิงฮันเบาๆอย่างหมั่นไส้ แต่ยังไม่ทันหลิงฮันหันไปตอบ ลี่ซื่อฉานก็ยื่นมือมาบีบแก้มอีกข้างของเขาแบบเข้าจังหวะพอดีจนหลิวยู่ถงถึงกับหัวเราะออกมา หลิงฮันเพียงยิ้มบางๆก่อนถามกลับอย่างสงบ ว่าแต่นิกายจันทราหนาวล่ะ มีใครที่น่าจับตาเป็นพิเศษบ้างหรือไม่หลินเชียงชิงนั่นอยู่คู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่า ถ้าพูดถึงพลังหลักของนิกายจันทราหนาวก็คงไม่พ้นเจ็ดพี่น้องตระกูลอ่าวแต่เท่าอ่าวเฟิงมีบุตรชายคนที่เจ็ดอย่างนั้นหรือหลิงฮันถามอย่างสงสัย ชูเวินทงอธิบายด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่ใช่เช่นนั้นอ่าวเฟิงมีบุตรชาย7คนที่เป็นอัจฉริยะ ทั้ง7ถูกขนามรวมกันว่า7พี่น้องแห่งตระกูลอ่าว แต่ละคนต่างอยู่ในจุดสูงสุดของระดับมหาสมุทรจิตวิญญาณและพร้อมจะทะลวงก้าวสู่ระดับแท่นวิญญาณได้ทุกเมื่อ มังกรมีบุตร9ตัวแต่ละตนล้วนต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่าวยางมิงก็เช่นกัน แม้อยู่เพียงขั้นรวบรวมธาตุแต่พี่น้องของเขากลับใกล้บรรลุสู่แท่นวิญญาณ หรือไม่ก็อาจมีบางคนยิ่งน่าสมเพชกว่านั้น ยังจมปักอยู่ในขั้นหลอมกายด้วยซ้ำหลิงฮันลูบปลายคางพลางถามขึ้น ว่าแต่7คนนี้มีใครบ้าง กู้เฟิงห้าสายหน้าพังหัวเราะเบาๆ เอาเฟิงมีบุตรนอกสมรสมากเกินไป ใครจะไปจำได้หมดกันเล่า พวกที่เด่นที่สุดในบรรดาลูกๆ จึงถูกเรียกรวมว่าเอาใหญ่เอาล่องเอาสามจนไปถึงเอาเจ็ดเท่านั้นแหละหลิงฮันถึงกับรู้สึกเย็นวาบทั่วร่าง ลูกมากเสียจนคนภายนอกไม่แม้แต่จะจำชื่อได้แล้วงั้นหรือ แต่ในขณะเดียวกันใจของเขากลับพลันดำมืด หากเขาทำให้บุตรทั้งเจ็ดของอ่าวเฟิงพิการแล้วก็อ่าวเฟิงมันต้องปวดใจจนข้างแน่นอน และเขาหวนคิดถึงความเจ็บปวดที่หลิงตงชิงเคยเผชิญ ไฟแค้นในดวงตาหลิงฮันพลันลุกวาบขึ้นมาอีกค่ะอ่าวเฟิงจะต้องถูกปล่อยไว้เป็นคนสุดท้าย เพื่อให้มันได้ลิ้มรสความเจ็บปวดที่ฝังลึกจนถึงกระดูก ก่อนจะสิ้นลมด้วยมือเขาอย่างช้าๆ แผนการขายของหลิงฮันประสบผลอย่างงดงาม เขาสามารถขายโสม100 ปีและเห็ดลินจือ100 ปีออกไปเป็นจำนวนมาก สร้างรายได้มหาศาลถึงเกือบ 400,000 ผลึกต้นกำเนิด ต้องเข้าใจก่อนว่าถึงแม้ผู้คนจากเก้าแคว้นแดนรกร้างเหนือมารวมตัวกันมากมาย แต่สุดท้ายพวกเขาก็ใช้จ่ายไปเพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้น ทว่าเหล่ายุทธชนจากภูมิภาคเหนือเพียง10 กว่าคนกลับทุ่มทรัพย์ไปถึง 400,000 นี่ชี้ให้เห็นชัดถึงความมั่งคั่งล้นฟ้าของผู้ฝึกยุทธจากแดนเหนืออย่างแท้จริง หากมัวเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่น ก็มีแต่จะอกแตกตายเสียเปล่าๆ เป็นคำพูดที่สะท้านใจได้ดีทีเดียว หลังจากสนทนาแลกเปลี่ยนข่าวสารกันตามสมควร ผู้คนต่างแยกย้ายกลับไป หลิงฮันเองก็เดินทางไปยังตำหนักแสงดาว และทำการชำระผลึกต้นกำเนิดที่เขาเคยยืมจากหลงย่งฉางและผู้อาวุโสทั้งสอง เดิมทีเขายังคิดอยู่ว่าหากยอดไม่พอ เขาอาจต้องนำโอสถฝ่าหายนะเจ็ดทบออกมาเป็นตัวเสริม แต่ไม่คาดเลยว่าพวกยุทธชนแดนเหนือจะทุ่มเทกันได้ขนาดนี้ทว่าในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนสงบดี เรื่องราวของเฉิงเฟยจุนก็เริ่มกลายเป็นที่สนใจขึ้นมาในที่สุด หลังจากหายตัวไป2วันเต็มตำหนักแสงดาวก็เริ่มรู้สึกผิดปกติ พวกเขาส่งคนออกไปตามหาปรมาจารย์หนุ่มผู้นี้ แต่จะให้พบอย่างไรเล่า ในตอนแรกมีบางคนเคยสงสัยว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับหลิงฮัน แต่ไม่นานก็พบเบาะแสชัดเจนว่าเฉิงเฟยจุนถูกเด็กหนุ่มติดตามของลั่วลี่เฟิงเรียกตัวออกไปเองทว่าบัดนี้ไม่เพียงแค่เฉิงเฟยจุนที่หายตัวไป แม้แต่ลั่วจีเฟิงกับเด็กหนุ่มผู้ติดตามของเขาก็พลันล่องหนหายไปเช่นกัน ดังนั้นข้อสงสัยใดๆที่โยงถึงหลิงฮันก็ย่อมถูกปัดตกไปโดยสิ้นเชิงกระนั้นหลิงฮันกลับตัดสินใจลาดน้ำมันลงในกองเพลิง เขาเผยข้อมูลต่อสาธารณะว่าลั่วจีเฟิงนั้นแท้จริงแล้วคือศิษย์ของนิกายพันศพเพื่อจุดไฟแห่งความตื่นรู้ทั้งทั่วยุทธจักรให้โลกเริ่มตื่นตระหนกและระวังภัยจากลัทธิชั่วร้ายนี้ เพราะหากพวกมันเคยคิดทำลายล้างแม้แต่แดนรกร้างเหนือ ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถคิดล้างเผ่าพันธุ์ในทั้งภูมิภาคเหนือหรือแม้แต่ทั้งโลกนี้ เขาจึงมอบหมายให้กวางหยวนจูอูจิวและพรรคพวกกระจายข่าวอย่างแนบเนียนไปยังโรงน้ำชาโรงเตี๊ยมและร้านค้า เพียงพูดจาผ่านหูสักคำสองคำเรื่องเล่าจะขยายตัวราวมีปีก และก็เป็นไปตามคาด ไม่กี่วันถัดมาข่าวลือเรื่องนิกายพันศพก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งเมืองเล็กแห่งนั้น เล่ากันว่านิกายนี้โหดเหี้ยมราวปีศาจมีเป้าหมายในการเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นแดนศพไร้วิญญาณ พวกมันหลอมซากมนุษย์สร้างทหารศพอำมหิต และกำลังวางแผนปลุกราชันศพจากใต้พิภพขึ้นมา แน่นอนว่าในกระบวนการการปล่อยข่าวลือ เรื่องราวย่อมถูกแต่งเติมจนยิ่งชั่วร้ายขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงขั้นที่นิกายพันศพถูกผู้คนทั้งแผ่นดินสาปแช่งทุกลมหายใจทว่าหลิงฮันกลับเห็นว่านี่คือสิ่งดีอย่างยิ่ง เพราะนิกายนี้ชั่วช้ายิ่งกว่าคำบรรยาย โลกนี้ควรลุกขึ้นตื่นรู้ต้านทานอย่างแท้จริง